เล่นผ้าเข้าไปเอา เอาเอาที่ตังสบายใจเลยลูก เอาที่หนูสบายใจเลยลูกเอ้ย กัดผ้าเล่นผ้าหมาแล้วห้าหมา กูว่าแล้วมาทะเลาะกับมือกูอีกแล้วเออ ไอ้ตังไอ้ตังหืม ดูมันดิ เออ ตัง อือหือ สู้พ่อเหรอ อ้อมไปข้างหลังฮะ เจ๋งมันมา โอ้ยเลือดซิบอีกแล้ว ดูมันดิมันยอมผมที่ไหนดูมัน ตัง ตังตัง ต้องหลบผมอะ ต้องข้างเข้าด้วยนะ ดูมันดิโดดใส่เลยว่าแล้ว ตังตัง ดูมันดิ ดูมัน เออ